金秋时节，
กรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
京华大地五彩斑斓，远眺八达岭国家森林公园，
โดยทางการกรุงปักกิ่งเพิ่มจำนวนสวนสาธารณะขนาดเล็ก
雄伟长城蜿蜒于五彩群山之间，壮美图景尽收眼底。
สามร้อยยี่สิบสามแห่งและพื้นที่สีเขียวในย่านที่พักอาศัย
牢记总书记嘱托，北京因地制宜，大幅拓展绿色空间。
นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการปลูกป่า เพิ่มพันธุ์ไม้ในเมืองมากกว่า
五年来，在市民房前屋后
หนึ่งร้อยหกสิบชนิด ช่วยเพิ่มสีสันเมืองจากพันธุ์ไม้นานาพันธุ์
建设小而美的口袋公园和小微绿地三百二十三处，
ชาวกรุงปักกิ่งบอกว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้
打造市民家门口的绿色会客厅。
เมืองเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมีต้นไม้ดอกไม้ตามถนนและบริเวณโดยรอบ
持续开展多轮造林绿化工作，
周围，
เพิ่มความร่มรื่นและทำให้ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเมืองสีเขียว
嗯，马路就是显丰富的多了。
不断筑牢生态底色的同时，北京也积极拓宽绿水青山转化金山银山的路径。
นอกจากนี้ทางการปักกิ่งยังวางแผนพัฒนาระบบนิเวศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นที่นิยมอย่างมาก
近年来，北京的生态宜游持续火热，
อย่างเช่นการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์
民宿、采摘、露营、骑游、观鸟十五块游客。
แคมปิ้ง การท่องเที่ยวเชิงเกษตร และการถ่ายภาพกลางแจ้ง
进去能达到一点二万游客。那个京民民宿啊，
เลขาธิการคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์จีนประจำซื่อเฉิงกรุงปักกิ่งบอกว่า
在中国基本上能达到满房。通过发展生态休闲旅游，将生
ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
在区海湖
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมวันละ
九宫
发展优势，
ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันคน
我们全镇得到了大。
这个秋天，北京市还推出了二零二三年多彩金秋全民赏红行动，
ที่พักแบบโฮมสเตย์ถูกจองเต็มในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ น้ำใสและภูเขาเขียวเป็นสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้
百条最美金秋路，百个最美赏秋园，
จนถึงขณะนี้ปักกิ่งมีพื้นที่สีเขียวสูงถึงร้อยละสี่สิบเก้าจุดสาม
百片最美多彩林，丰富市民游客秋季出游体验。
ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบไร่
截至目前，北京的森
ผู้อำนวยการสำนักอุทยานและป่าไม้เทศบาลปักกิ่งบอกว่า
高质量的园林绿化建设，用生态之美打造首都市民的多彩生活。
ทางการปักกิ่งให้ความสำคัญกับการสร้างภูมิทัศน์สีเขียวในเมือง
同时，通过发展森林旅游、
เพื่อให้ชาวเมืองปักกิ่งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
森林康养和自然教育等多种。